สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสวดมนต์เจริญจิตภาวนานะคะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่7ธันวาโโคมพุทธศักราช2567วันนี้เป็นวันที่16ค่ะเป็นบทสวดม,มนต์สำหรับกิจกรรมความเพียรนะคะเป็นบทสวดม,มนต์สำหรับเช้าวละเสด็จีนะคะข้ะพาพเจ้านางคณิฐาชิมพาลีขอถวายเสียงสวดสัทยารยะสูตรพระปริตรษณมนต์ต่าง สวัยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชา,รรชา,า,ชาและอาจาริยบูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติละลุกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทสวดที่หนึ่งนะคะบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจาัก,กวาลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธรมมามังนุโมนิราชัสสะสุนันตุชักขโมคขทงังชักเคก,กาเมจรูปเปคิิลิสิขาะตะเตจันทาลีเควิมาเนที่เประเถจะคาเมตาลุวันาคหะเนเคหาวัตถุมหิเขเตภุม,มาจะยันตุเทวาชละทะละวิสเมยักขะคันทัพพระนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะละ วัจนนังสาธโอมีสุนันตุธรรมสาวนาการูอายมมพันตาธรรมสาวนาการลอายมมพันตาธรรมสาวนาการูอายมมพันตาบทสวดที่สองบทสวดนมมสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะตุระหะโตสัมมาสัมพุทธัะนะโมตัสสะภะคะวะตุระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะคะวะตะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ บทสวดที่สามบทสวดไตสรณาคมพุทธังสรนางคาฉามิทำมังสรนังคาฉามิสังฆังสรนังคาฉามิทุติยัมปีพุ an ทธังสรนังคาฉามิทุติยัมปิทำมังสรนังคาฉามิทุติยัมปีสังฆังสรนังคาฉามิตติยัมปีพุทธังสรนังคาฉามิ ติยัมปิทำมังสารนังฆฉามิแต่ติยัมปิสังฆังสารนังฆฉชามิบทสวดที่สี่นะคะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิมีสารนังอัญญงพุทธุมีสารนังวังเอเตนะสัจจะวัชเชนะสุตถิมีโหตุสัพาธานัตถิมีสารนังอัญญรรม โมเมสารานังวังเอเตนะสัจจะวเชนะสตทิเมหูตุสัพพาานัตทิเมสารานังอันยังสังคฆเมสารานังวังเอเตนะสัจจะวเชนะสตทิเมหูตุสัพพาา